สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนภาษาไทยกันต่อ ครั้งที่แล้วเราเรียนคำที่ ผสมสระด้วยตัวนี้นะคะ คือสระอะไรคะ e กับสระนี้คือสระ r นะคะสองตัวเนี่ยเราเรียนไปแล้ว แต่ครอบครัวสระเนี่ยเขามีด้วยกันหลายคนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาอีกสองคนนะคะ คนแรกที่จะมาให้เราได้รู้จักคือคุณอือสระอือนะคะ ต่อไปคุณอูสระอู นะคะอีกครั้งหนึ่งคุณอือสระอือแต่คุณอือเนี่ยเขาไม่มีร่างเดียวเขามีสองร่าง นะอีกร่างหนึ่งของเขาจะมีออ่างมาด้วยนะคะ จะมีเจ้าออ่างนี่มาด้วยอ่ะ ออกเสียงตามครูนะคะอือ อือ อู อือ อูอ่ะแล้วก็ออกเสียงกันได้แล้ว คราวนี้เรามาเล่นเกมตามหาคุณสระทั้งหลายแหล่นี่ดูนะคะ อ่ะเราก็พาคุณสระเอาไปซ่อนก่อน อ่ะซ่อนไว้ตรงนี้นะถ้าที่บ้านไม่มีที่แขวนอย่างคุณครูนะคะ ไม่ไม่ต้องทำวางกับพื้นได้ค่ะอ่ะโอเค วางไว้แล้วอ่ะตัวแรกที่เราจะหาคุณอีค่ะ คุณอีชุบโอ้โหแม่นมากถูกใช่ไหมคะเราก็วางต่อไปหาคุณอูค่ะคุณอูโอ้ ยังไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะคุณอูใช่ไหมเอ่ยไม่ใช่อีกแล้ว ต่อไปคุณอูคุณอูอ๋อเจอแล้วเราก็เอาวางไว้ต่อไปคุณอีค่ะคุณอีเจอไหมคะคุณอีโอ้โหไม่ใช่ คุณอือค่ะคุณอือโอ้โหเจอพอดีเลยแต่คุณอือเขาไม่มีร่างเดียวเราต้องหาอีกร่างก่อน เจอยังอ่าเจอแล้วแล้วก็เอาวางไว้ได้ต่อไปที่เหลือ คุณอะไรเอ่ยคุณอ่านะเราก็ตามหาเขาครบทุกตัวแล้วนะคะ เนี่ยผู้ปกครองก็ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆให้เด็กได้จำให้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะ อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ เดี๋ยวครูให้นักเรียนออกเสียงสระพวกนี้เองนะคะครูไม่ออกให้ฟังแล้วนะคะอ่าตัวแรกเลยค่ะ อ่าต่อไป ต่อไป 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 อ่าเก่งมากค่ะเก่งมากคนไหนที่ตอบถูกหมดทุกคนนะคะคราวนี้เพื่อทดสอบว่าเราจำได้แค่ไหนนะคะก็ให้หยิบขึ้นนี้เล่มนี้ขึ้นมานะคะแล้วให้เราทำหน้าที่ สามกับสี่ผู้ปกครองก็ช่วยตรวจดูความถูกต้องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะคะ นักเรียนฟังครูอ่านตัวที่ผสมสระอูนะคะ คออูคู ชออูชู ดออูดู ปออูปู รออูรู ถออูถู งออูงู หออูหู นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปครูจะให้อ่านเองแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่แล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านเองนะคะ อ่ะ เริ่มค่ะ หวังว่านักเรียนทุกคนคงอ่านได้นะคะ ถ้าอ่านไม่ได้ก็เปิดอ่านซ้ำๆนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าแล้วนะคะ ให้นักเรียนฟังครูอ่านก่อนนะคะ คออือคือ ถออือถือ กออือกือ สออือสือ ชออือชือ ดออือดือ มออือมือ นะคะ ฟังครูอย่างเดียวนะคะ นักเรียนคลิปนี้เป็นคลิปที่หกแล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำต่อไปนี้นะคะ อ่าจบแล้วนะคะ ถ้านักเรียนยังอ่านไม่ได้ก็เปิดอ่านซ้ำใหม่นะคะ อ่าหลังจากที่เราอ่านจนคล่องแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มมาทำในเล่มที่ครูให้นะคะ เล่มนี้นะคะ ให้ทำหน้าที่สามกับสี่นะคะ อ่านหน้าสามหน้าสี่ ต่อไปเล่มนี้ให้ทำหน้าเจ็ดถึงสิบสองนะคะ ส่วนหน้านี้ทำหน้าหกถึงสิบนะคะหวังว่านักเรียนทุกคนคงสามารถทำได้ดี และผู้ปกครองก็ช่วยครูดูแลเด็กๆเหมือนเดิม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ